Private กองทุนส่วนตัว คนทั้งโลกส่วนใหญ่มีเสาเดียว เสาที่หนึ่งที่รัฐบาลบังคับหัก หรือขั้นต่ำตามที่เขาทำกัน แก่แล้วจึงต้องประหยัด แล้วไม่รวย แต่คนสวิสอีกสองต่อที่รัฐบาลไม่ได้บังคับทำเองสมัครใจเอง แล้วก็เอาเวลาตอนเด็กๆตั้งใจเรียน ทุ่มหาความรู้ที่จะมีอาชีพเพื่อมีเงิน และพอตอนโตมีเงินแล้วมีมีงานที่ดีแล้วมีเงินแล้ว ทุ่มเวลาเรียนรู้เรื่องการเงิน บริหารจัดการเงิน เรียนรู้เรื่องการลงทุน แล้วผู้หญิง ผู้ชาย เดี๋ยวมาเอง ตอนที่เราสบายสบาย คนสวิสส่วนใหญ่รักกันก็ยั่งยืนนะ ถ้าคนสมัยก่อนอะไรแบบเนี้ย ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเลิกกันก็ถ้าเทียบสัดส่วนในการหย่าร้างกันน้อยกว่าเมืองไทยนะ เพราะว่าเขาไม่มีปัญหาเรื่องเงินไง พอเขาไม่มีปัญหาเรื่องเงินโอกาสที่จะเลิกกันก็คือน้อยกว่า ที่เมืองไทยไม่ใช่คนไม่รักกันนะทุกคนมีปัญหาเรื่องเงิน ก็เลยเลิกกันเยอะ ยิ่งตอนโควิดเนี่ยคุณไปดูสถิติหย่ากันเยอะที่สุดเลยกรุงเทพเนี่ยทะเลาะกันสามีไม่มีงานทำไม่มีเงินเก็บ ก็เลยเลิกกัน ปัจจัยที่มีปัญหาในครอบครัว เรื่องเงินเป็น number one เลย แต่คนไทยชอบว่าเงินไม่สำคัญ จริงเหรอ เงินไม่สำคัญไอ้ที่ด่ารัฐบาลอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะเรื่องเงินกันเหรอ <laughs> ถามตรงๆ ตอนโควิดตบตีแย่งกันด้วยวัคซีนนี่ไม่ใช่เรื่องเงินเหรอ ถ้าคุณมีตังค์เนี่ยคุณไปบินไปฉีดที่อเมริกาก็ได้ บินไปฉีดที่ยุโรปก็ได้ คนรวยๆเขาก็บินไปฉีดที่อเมริกา เขาไม่ต้องมาตบตีกัน มาด่ารัฐบาลว่าทำไมแก้ปัญหาโควิดไม่ได้ จริงไม่จริง หรือบินไปที่ยุโรป คนรวยๆที่เมืองไทยเขาไม่รอรัฐบาลนะ เขาบินไปเนี่ยยุโรปก็มีหลายประเทศ เยอรมันนี่มีทัวร์ ทัวร์วัคซีนเลย คุณจ่ายประมาณสองแสนกว่าบาท พาไปฉีดเลย ไบโอเทค หรือไฟเซอร์นั่นแหละ ถ้าคุณมีเงิน คุณไม่ต้องมานั่งกดด่ารัฐบาลให้เหนื่อย รัฐบาลก็ไม่นั่งบนหัวคุณด้วย คุณไปด่าเขาก็ยิ่งแกล้งเล่นตัวคุณใหญ่ ไม่ใช่ว่าด่าเขาแล้วเขาจะทำตามเรานะ เขาไม่ทำ เขาไม่สนใจด้วย แต่ที่สวิตสนไหมล่ะ ไม่สน เพราะว่าคนที่หาวัคซีนหรือคนที่หาอะไรเงี้ยก็คือที่สวิตเขามีประกันสุขภาพกันทุกคน เขามีกองทุนที่ชื่อว่า Swiss Medical ที่ดูแลเรื่องนี้ โดยที่ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลเลย เตบอกเตบอกคุณเลยนะว่าโควิดเนี่ย มันสะท้อนสุขภาพด้านการเงินของแต่ละประเทศเลย สะท้อนคนเลยว่า ประเทศไหนถ้าคนประท้วงเยอะด่าเยอะ อเมริกาก็เป็นหนึ่งในนั้น ที่ไม่น้อยกว่าเมืองไทย เพราะคนอเมริกาส่วนใหญ่ ครึ่งหนึ่งไม่มีเงินเก็บ ถ้าไม่ทำงานคืออดตาย เหมือนคนไทยเลย คนอเมริกามีแค่ครึ่งเดียวนะที่มีเงินเก็บ แล้วคนอเมริกาที่ทำงานดีๆ ฐานะดีๆ เขาก็ทำประมาณนี้แหละ